ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel เรื่องสิวเรื่องบ้านๆมาเจอกันอีกแล้วหลังจากหายไปนานหลายสัปดาห์เลย ก็คือตอนนี้ ได้โทรศัพท์ใหม่ละ ตอนแรกโทรศัพท์เดิมพัง ก็เลยมาลองกล้องเลย วันนี้ก็จะไม่มาพูดเกี่ยวกับการรักษาสิวนะ แต่จะเป็น มาพูดเกี่ยวกับเทรนด์สุขภาพที่หลายๆคนแบบ ฮิตกันในช่วงนี้ หรือว่ามันเลิกฮิตไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่นุชาก็ยังทำอยู่ก็คือน้ำผลไม้หมักอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ คือวิธีการทำก็คือเอาผลไม้ที่เราชอบอะอย่าง แอปเปิลกีวี นี่แล้วก็มะนาวแครอทบีทรูทอะไรเงี้ยมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ ล้างน้ำหั่นใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ไปแช่1คืนแล้วก็มากินตอนเช้าแล้วก็สามารถเติมน้ำได้ระหว่างวันซึ่งนุชาได้ไปศึกษาจากบทความต่างประเทศแล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามันมีผลการวิจัยด้วยนะว่ามันจะช่วยทำให้ อะไรร่างกายของเรามันดีขึ้นเนื่องจาก ผลไม้ที่เราใส่ไปมันมีวิตามินแล้วน้ำที่เราใส่ไปอ่ะมันสามารถแบบ ทำให้วิตามินอ่ะของเราอ่ะมันเกิดการแบบปลดปล่อยออกมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันจะช่วยทำให้ เราเนี่ยกระตุ้นการทานน้ำได้เยอะๆอย่างคนที่กินน้ำน้อยๆอ่ะแล้วไม่มีแรงกระตุ้นหรือปัจจัยที่แบบนำให้เรากินน้ำเยอะๆใช่ปะแต่ถ้าเรากินตัวนี้ไปแล้วอ่ะ มันก็จะช่วยทำให้เราอยากกินน้ำได้ตลอดซึ่งรสชาติของมันก็เป็น น้ำเปล่าแล้วก็ถ้าสมมติใครใส่มะนาวใส่บีทรูทใส่แอปเปิลมันก็จะหอมอ่ะเหมือนแบบ <coughs> ผลไม้ของหลายๆกลิ่นรวมกันอย่างนุชาใส่ตอนนี้ก็มี อันนี้แช่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมันจะมีมะนาวมีแอปเปิลแล้วก็มีบีทรูทมีแครอท แค่นี้นุชาก็ใส่ไป หมัก ใส่น้ำกรองสะอาด เครื่องกรองสะอาด1คืนปิดใส่ตู้เย็นตื่นเช้ามาก็ ดื่ม1แก้วแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ทิ้งไว้สักพักแล้วก็กินตลอดทั้งวัน ไม่ทำให้ท้องเสียนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มันก็ช่วยทำให้ของเราร่างกายของเราเนี่ยได้รับน้ำอย่างเพียงพอต่อวันอย่างนุชาเมื่อก่อน ไม่ชอบดื่มน้ำตอนนี้ก็กลายเป็นคนมาชอบดื่มน้ำเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหมดเดี๋ยวก็ต้องไปเติมอะไรเงี้ย ทานให้ดูกันเลยทีเดียวมันก็จะ มีสีอันนี้คือสีม่วงๆคือน้ำมันจะสีม่วงๆคือน้ำบีทรูท ซึ่งบีทรูทเนี่ย นุชาถือว่าเป็นผักหรือพืชผักปะมันเชิงอยู่ในพืชมันอะ เป็นพืชหัวที่คนเป็นสิวควรที่จะต้องกินเพราะว่านุชาเนี่ย ได้เจ้าบีทรูทเนี่ย ในการรักษาสิวแบบช่วยลดการอักเสบแล้วก็ทำปรับระบบขับถ่ายแล้วก็ทำให้ผิวพรรณของนุชาเนี่ยสดใสขึ้นได้ด้วย ก็ ไม่มีอะไรแล้วว่าอยากให้เพื่อนๆทำดูลองทำกันดูว่ามันทำง่ายมันอร่อยแล้วก็มันไม่น่าเบื่อ เอาซื้อโหลแก้วแบบเนี้ยไปที่ทำงานแล้วก็หลอดดุกปัก เพื่อนๆก็จะถามกันอุ้ยน้ำอะไรน่ากินจังอะไรแบบนี้ก็ ช่วยทำให้แบบเผยแพร่เทรนด์สุขภาพของเราเนี่ยได้ให้หลายๆคนได้รู้จักวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาลองวิดีโอแล้วก็มาลองกล้องใหม่เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบายสวัสดีครับชอบนุชาเอ้ยอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้หรือกดติดตามอ่ะ แล้วก็ฝากเพจเรื่องรักษาสิวค้นที่ Google ก็ได้ว่านุชารักษาสิวว่า เรื่องสิวเรื่องบ้านๆ by นุชานุชานี่ก็คือแบบ NUCHA เป็นภาษาอังกฤษนะแต่เรื่องสิวเรื่องบ้านๆนี่เป็นภาษาไทยโอเควันนี้จะ ลาไปก่อนบ๊ายบาย